กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตผลการพยากรณ์ฝนสะสมรายวัน 10 วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ 26 เมษายน ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป พบว่าอากาศยังร้อนและร้อนจัดอย่างต่อเนื่อง โอกาสเกิดฝนยังมีน้อย ช่วงนี้ต้องทนร้อนต่อไปถึงต้นเดือนพฤษภาคม 2567 ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทาง สัญญาณฝนเริ่มมา โดยระบุว่าในช่วงวันที่ 26-30 เมษายน หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทำให้อากาศร้อนถึงร้อนจัด อาจเป็นช่วงที่ร้อนระอุ แต่จะทำลายสถิติได้หรือไม่ต้องติดตาม เนื่องจากเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากบริเวณภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามัน ยังมีฝนฟ้าคะนองและคลื่นลมแรง และในช่วงวันที่ 1-5 พฤษภาคม ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมในระดับล่าง สำหรับฝั่งทะเลอันดามัน เริ่มมีความชื้นเพิ่มขึ้น และมีสัญญาณฝนเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 3-5 พฤษภาคม อย่างไรก็ตามกรมอุตุได้เน้นย้ำว่า ข้อมูลดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ภายใต้สถานการณ์ปรากฏการณ์เอลนีโญกำลังอ่อน ซึ่งทำให้สภาวะทางอุตุนิยมวิทยาเปลี่ยนแปลงไป